สวัสดีครับพี่น้อง มาเมืองกับเขาวที่แพรว่าเตรียมไว้ อืม อันนี้ต้ม ต้มเอ่อ ซี่โครงหมู กระดูกอ่อน ใส่ผักกาดดองครับผม เมนูนี้อร่อยมากๆนะจะบอกให้ กินกับ แจ่ว แจ่วพริกผง อร่อยมากๆนี่หมูตุ๋นไว้เปี๊ยๆครับผม
ผงใส่น้ำปลาร้า
เห็นนะ โอ้โห แล้วนี่ก็ แกงเขียวหวาน ที่แพ้ว่าแกงหมู่บ้านเก่ามาอุ่นพี่น้องอ้วนนะ ตัวไหนสิตัก ตักใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้อยู่ แซ่บมากพี่น้อง เข้มข้นมากอืม คนนะ แห้งอุ่นแห้งแซ่บ อืม เขียวหวานไก่นะครับ ข้าวอู้ย อาจสิเลอะเนี่ย อ่ะ เมนูผัดบัดนี้พี่น้อง แค่ว่าต้มหน่อไม้ไว้ ต้มหน่อไม้ไว้สิผัดหน่อไม้ใส่ ครับพริกแกงหน่อไม้ไหม ใส่หมูสามเอ้ยใส่หมูสับ นะ อ่ะเดี๋ยวต้มหน่อไม้ก่อน นี่ หน่อไม้ซื้อมาจากตลาดเขาเจ้าก็ต้มนั่นแหละ แต่ว่าเขาเพื่อความมั่นใจเขาก็ต้มอีก ต้มอีกเทีย นะ อ่ะ เดี๋ยวมาเมืองแพรว่าผัดน้ำกันครับผม ใช้เตาถ่านนะครับครัวบ้านๆเรา ทำไมเธอไม่นอน ฮะหยอง ฮะ ยีโยนใช่ปะ
อืมใส่โยน
โยนเอาโยนก็โยนเอาเอา เอา หัวใจนี่พอพอ
พอแล้ว
พอแล้วโยนบ่ได้
พอแล้วโยนทำนั่นละ
โยนบ่ได้
ยี่ตกใจตกใจ ตกใจ โยนมาได้
โยนบ่ได้ลูกโยนบ่ได้
โอ้ยเมียเมีย เมื่อแม่ไปเฮ็ดกับเขาวก็ที่ได้กินเขาว
เอ้ยอยากให้โยนพี่น้อง
โยนมาได้โยนมาได้มันตกใจ
หญ้า เขียวแล้ว อืม พอท่านได้ตัดครับผม แค่ว่าว่าบ่ต้องตัดดอกเถาให้มันเขียวอยู่นี่แล้วว่าซั่น มันกับบ่ขึ้นสูง น้ำขางบ้านมันจัง มันจังมึงแล้วสบายตา บักม่วงตัวหน่อย ก็เกิดดอกแล้วพี่น้อง แค่ว่าว่า อาจสิเด็ดทิม เพราะมันเกิดมาอาจสิเด็ดทิมหรือจังใดเพราะว่า อายุมันก็สองปีแล้ว กับเขาเจ้ามันก็ปีหนึ่งกับเฮากับปีหนึ่งก็เป็นสองปีก็น่าสิจงหมากหมากมันไว้ได้ครับผม เพราะว่าปีปีที่แล้วตาหน่อยเด็ดออกแล้ว ให้มันเลี้ยงลำต้นมัน ต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งบ่บ่บ่ออก บ่ออกดอกครับผมต้นใหญ่บ่ออกดอก ออกแค่ต้นน้อย ท่อนแสงบ่ นี่ อะ ค่อยเบิ่งพูดอ่ะ ดอก งาม เอาไว้กินเปรี้ยวครับผม ก็ยังมีลมคือเก่าพี่น้อง ตอนเช้าก็มีหมอกกับอากาศเย็น คือเก่าหั่นล่ะบ้านเฮา นะอ่ะไปเมืองแพร่ว่าพัด อันนี้น้ำกันครับผม หน่อไม้ ต้มแล้วกะ สะเด็ดน้ำ อ่ามาผัดกันเลยครับ ผัดพริกแกง ลงมาลงมา ลงมาออกได้บ่ จับดีๆที่ล่ะข้านข้านออกมา <laughs> เก่งจัง เฮาเฮาเฮ็ดกับข้าวกินเองนี่มันดีอย่างพี่น้องแซ่บตาม ตามปากตามมันนั่นของเจ้าของ
อันนี้ของ ของกินส่วนหลายเนาะ
อืม เดี๋ยวจังเสียวลงดินพี่น้อง โอเค
หมูสับ
ใส่หมูสับครับผม
หมูหน่อยก็พริกได้เลย
ฮะยังก็ ยังก็นี่ เอายัง ฮะ
จะไปลูกจะไป
เออเอาไปกวดเอาไปกวด ผัดหน่อไม้นี่ แซ่บแซ่บเลยตัวหน่อยมากมาก ร้านขายข้าวแกงกันต้องมีพี่น้อง แค่ว่าเปิดร้านขายข้าวแกงได้เด้ เฮ็ดกับข้าว ตาหน่อยบอกแพ้ว่าอยู่ว่าเฮ็ดกับข้าวถุงขาย เดี๋ยวเช้า ถ้ามื้อใด เอ่อ เลิก YouTube หรือ เช้าเฮ็ด YouTube สิ ขาย กับข้าวถุงนำบ้านอยู่พี่น้อง ถุงละสามสิบถุงละยี่สิบ เนาะ ยามมื้อแลงแหม คนบ่อยากไปตลาด
ข้อยก็สิข้อยก็เหี่ยวคือเก่าล่ะพี่น้อง
อืม
เห็นเขาถ่ายคลิปเขาก็เลยย่างไป
ใส่ใบมะกรูดนำพี่น้อง เห็นบ่ ได้หลายขนาดเด้ ทำไมซื้อถุงถุงจักบาท อืมถุงสิบบาทถ้าเราซื้อสองถุงมาผัดใส่หมู มาผัดใส่หมูใส่นี่ ได้หลายถุงบัดนี้เราไปขาย นำ บ้าน พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเด้มื้อละสามสี่ร้อย ใส่น้ำตาลครับผม มีอาชีพบ่มีอดตายพี่น้อง
มันจะเฮ็ดเป็น
อืม โอ้ ปวดบ้านนะ เก่งเถอะ ใส่หยังอีกบ่
บ่จ้ะ
อ๋อ ตาหน่อยนึกว่าใส่ใบกะเพรานำ
บ่
ไม่ส้ม
ก็ได้นะ
พริกตำ
เออ
อันนี้มันมีพริกแกงเนี่ย
ใส่ก่อน
ฮะเรียบร้อยครับผม
มัน
เฮ้ย
แล้ว
ยัง อืม อืม อย่าโยนอย่าโยน ไปใต้ท้องรถด้วยนะ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามเฮ็ดกับข้าวครับผม แซ่บๆนำกัน สวัสดีครับ